สวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาสรุปผลการทดลอง ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมแทนแบตตะกั่วกรดนะครับผมว่าผลการทดลองที่ผ่านมาเนี่ยการที่เราเอาแบตเตอรี่ลิเธียมมาแทนแบตตะกั่วกรดเนี่ยมันมีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับผมข้อดีข้อที่1นะครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ลิเธียมมาแทนแบตตะกั่วกรดแล้วเนี่ยความแรงของปั๊มน้ำเครื่องพ่นยาเนี่ยความแรงเท่ากันนะครับผมเพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์เท่ากันเนี่ยความแรงเท่ากันเลยนะครับผมเรียกว่าปั๊มน้ำเครื่องพ่นยานี้กำลังไม่ตกเลยนะฮะข้อดีข้อที่2นะครับผมนั่นก็คือเรื่องของน้ำหนักนะฮะ แบตเตอรี่ทั้ง3ลูกนี้นะครับผมมีขนาด 12 โวลต์ 8 แอมป์เท่ากันนะครับผม ถ้าเป็นแบตตะกั่วกรดนะฮะ น้ำหนักลูกนี้นะครับผมจะอยู่ที่ 2 กิโลกรัมนะครับผมส่วนถ้าเป็นลูกนี้ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ครึ่งกิโลกรัมแล้วก็ลูกนี้จะหนักกว่าลูกนี้นิดนึงนะครับผมจะหนักอยู่ที่ 7 ขีดนะครับเมื่อแบตเตอรี่มีน้ำหนักที่เบากว่านะฮะการทำงานของเรามันก็จะสบายขึ้นนะครับผมจากข้อดีทั้ง2ข้อที่ได้ทดลองใช้นะครับผมพี่โตก็สรุปได้เลยว่าถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ลิเธียมเอามาแทนแบตตะกั่วกรดใส่กับเครื่องพ่นยาเนี่ยอันนี้เราสามารถทำได้แน่นอนนะครับผมเรียกว่าถ้าใคร มีแบตตะกั่วกรดที่ใช้งานอยู่แล้วแล้วแบตตะกั่วกรดมันเสื่อมแล้วอยากจะเปลี่ยนใส่แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยอันนี้คือสามารถทำได้แน่นอนนะครับผมเมื่อเราเปลี่ยน แบตเตอรี่จากของเดิมเป็นแบตตะกั่วกรดเนี่ยมาใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนตามก็คือ ที่ชาร์จนะครับผม ที่ชาร์จหรือว่า charger อันนี้นะครับผม เราจะใช้ที่ชาร์จแบบ เดิมที่ว่ามาชาร์จกับตะกั่วกรดไม่ได้นะครับผมเพราะว่าแรงดันในการชาร์จมันต่างกันนะครับถ้าเป็นแรงดันของแบตตะกั่วกรดนะครับผม แรงดันในการชาร์จเนี่ยมันจะ สูงกว่านะครับผมส่วนถ้าเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ย แรงดันในการชาร์จเนี่ยมันจะอยู่แค่ 12.6 โวลต์แค่นั้นเองนะครับผมแล้ว วิธีการเลือกที่ชาร์จนะครับผม ถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด 12 โวลต์ 8 แอมป์ กับ 12 โวลต์ 12 แอมป์หรือขนาดแอมป์มันต่างกันเนี่ยที่ชาร์จ ก็ต้องต่างกันนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้พี่โตจะยกตัวอย่างให้ดู2ตัวอย่างนะครับผมตัวอย่างที่1ก็คือถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม ไอออนขนาด 12 โวลต์ 8 แอมป์ แรงดันในการชาร์จนะครับผมจะอยู่ที่ 12.6 โวลต์นะครับผม เนี่ย แรงดันในการชาร์จนะครับผมจะอยู่ที่ 12.6 โวลต์นะครับผมแล้วก็ กระแสชาร์จเข้านะครับผมจะอยู่ที่ 1.0 ถึง 1.2 แอมป์นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของเรามีขนาด 12 โวลต์ 12 แอมป์ แรงดันในการชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ 12.6 โวลต์เท่ากันแต่ว่ากระแสในการชาร์จเข้าเนี่ยจะอยู่ที่ 1.5 ถึง 1.7 แอมป์นะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นที่ชาร์จลิเธียม ไอออนขนาด 12 โวลต์ 8 แอมป์เหมือนกันนะฮะนี่ครับ มันจะเขียนว่าแรงดันในการชาร์จเข้านะครับผม 12.6 โวลต์นะครับผมแล้วก็กระแสในการชาร์จเข้าเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน 1.0 แอมป์ 1.2 แอมป์นะครับผม เหมือนกันนะครับผม อันเนี้ย พี่โตซื้อมาไว้ใช้สำหรับเครื่องพ่นยานะครับผมเพราะว่าถ้าใช้สำหรับเครื่องพ่นยาเนี่ยมันจะต้องมี หัวเสียบ3รูแบบนี้นะครับผม จึงจะใช้ง่ายนะฮะเพราะมันจะเหมือนกับ ที่เสียบแบบเดิมนะครับผมสามารถเสียบเข้ากับ เครื่องพ่นยาได้เลยนะครับผม ส่วนที่ชาร์จแบบนี้นะครับผมที่ชาร์จแบบนี้ที่เป็นยี่ห้อเดียวกับแบตเตอรี่อันนี้นะฮะ พี่โตซื้อมามันเป็นแบบนี้ครับผมเป็นแบบหัวคีบแบบนี้นะฮะคีบกับขั้วบวกขั้วลบนะครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเสียบกับปลั๊กไฟบ้านแบบนี้นะครับผมเหตุผลที่ซื้อเครื่องชาร์จตัวนี้มานะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพี่โตจะเอาแบตเตอรี่ลูกนี้ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าหรือว่าไม่ได้ใช้งานพี่โตก็จะเอาแบตเตอรี่ลิเธียม2ลูกนี้แหละเอาไปใช้กับพัดลมโซลาร์เซลล์นะครับผมเมื่อเอาไปใช้กับพัดลมโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยถ้าเรามีที่ชาร์จแบบนี้ มันก็จะง่ายในการชาร์จไฟนะครับผมและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของขนาดของแบตเตอรี่นะครับผมถ้าเป็นแบตตะกั่วกรดขนาด 12 โวลต์ 12 แอมป์จะมีขนาดใหญ่กว่า แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับผมถึงแม้ว่าแบตเตอรี่ลิเธียมจะเป็นขนาด 12 โวลต์ 12 แอมป์เท่ากันเนี่ยแต่ว่าตัวขนาดของแบตเตอรี่ ก็จะเล็กกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเป็น 12 โวลต์ 12 แอมป์ลูกที่พี่โตเคยเห็นเนี่ย ขนาดมันก็จะเท่านี้แหละนะครับผมขนาดก็จะเท่าในภาพนี้เลยนะครับผมซึ่งมันเล็กกว่านะครับผม เนี่ยเทียบกันให้เห็นเลย มันเล็กกว่าพอมันเล็กกว่าอย่างเงี้ย ตัวฐานนะครับผมตัวฐานที่เราใส่มาเนี่ย อันเนี้ยตัวฐานเนี่ยครับผม มันจะไม่พอดีแล้วนะครับผม เนี่ยมันจะหลวมเลยนะครับผมแต่ถามว่าหลวมใช้งานได้ไหม มันก็ใช้งานได้นะครับผมมันก็จะดูแบบคอกแคกนิดนึงนะครับผมแต่มันก็ใช้งานได้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะซื้อ แบตเตอรี่เครื่องพ่นยามาใช้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมหรือแบตตะกั่วกรดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ในแอป Shopee นะครับผมแต่ถ้าถามว่าถ้าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ย พี่โตแนะนำให้ใช้ยี่ห้อนี้นะครับผมยี่ห้อนี้จะใช้งาน ได้ดีกว่านะครับผมรวมไปถึงที่ชาร์จก็เหมือนกันนะครับผมที่ชาร์จที่พี่โตซื้อมาเนี่ยก็ซื้อมาจากในแอป Shopee เหมือนกันนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ